กราบสวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เราจะมาพาทัวร์ดูรองเท้าวิ่งของผมนะครับ ส่วนมากก็จะเป็น Adidas นี่ครับ ชีวิตผมนี่วุ่นวายกับเยอรมันมากเลยครับ ทั้งรถก็ใช้ของเยอรมันครับ รองเท้าไม Sennheiser ของเยอรมันหมดครับ คนเยอรมันอยู่นี่ครับ <laughs> หนึ่งคน คู่แรกที่ผมซื้อเลยนะครับ ก็คือรองเท้า Adidas Pure Boost คู่นี้นะครับ ใช้มานานมากจนแบบเนี่ยมันนี่หมดแล้วเขาบอกวิ่งได้ประมาณ หกเจ็ดพันโลนะ ผมว่าวิ่งไม่ถึงครับ แต่ว่ามันก็ไปแล้ว อันนี้คือ Adidas คู่แรกเลยที่ซื้อต่อไปเลยเป็น Nike เป็น Nike นี่ใส่ได้ไม่เกิน สิบ ครั้งครับ เพราะว่าผมหน้าเท้ากว้างมากครับ ซึ่งจะเหมาะกับรองเท้า Adidas Nike ตัวนี้มันหน้าเท้ามันแคบนะครับ แล้วก็เป็น Ultra Boost ตอนนั้นเห็นเพื่อนใส่หล่อมากครับ ไปใส่ไปเที่ยวได้นะเพราะ Adidas มันเป็นแฟชั่น แล้วก็ใส่วิ่งก็ได้ก็เวลาไปต่างจังหวัดไปไหนก็เอาแค่คู่นี้คู่เดียวครับ แล้วก็นี้เป็น Feety นะครับ เป็นของพวก Amazfit เสี่ยวมี่พวกนี้นะครับ ส่วนนี้เป็น Amazfit Footbird นะครับ ใส่วิ่งครับก็เนี่ยเป็นยาง Goodyear นะ ตัวพื้นรองเท้าครับก็จะเป็นของ Goodyear นี่ Pure Boost ตัวนี้ City Pure Boost City อะไรสักอย่าง คู่นี้ซื้อมา พันแปดร้อย ครับ โดยที่ประเทศไทยขายอยู่ประมาณ สี่พัน กว่าบาท แต่ว่าที่อเมริกาขายอยู่ที่ พันเจ็ดร้อย พันแปดร้อย ครับ Made in China นะครับ เบอร์เนี่ย สี่สิบห้า สี่สิบห้า เซนหนึ่งส่วนสาม ก็จะเป็นคู่นี้ คู่นี้ใส่สบายมากไอ้มเตือนแล้วเว้ยชอบคู่ไหนลูก ชอบคู่ไหนครับ แล้วก็คู่นี้ครับเป็น Pure Boost เหมือนกัน Pure Boost เนี่ยจะผลิตมาแบบหลายปีอ่ะแล้วก็แต่ละปีก็จะมีลายแปลกๆนะครับ มีเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมมันก็จะมีเนี่ยมันก็จะมีลายแปลกๆมาอืมส่วนผ้าส่วนอะไรผมไม่ได้ซีเรียสนะ ผมคิดว่าเนี่ยมันใส่สบายระบายอากาศดีก็พออย่างไปสิงคโปร์ผมก็จะใส่แต่พวกเนี่ย Pure Boost อย่างเดียวครับรองเท้าอื่นผมไม่ได้เอาไปเลยนะครับ แล้วก็คู่นี้ไม่ใช่รองเท้าวิ่งนะครับ เป็น Cloudfoam อันนี้เป็นรองเท้าใส่เที่ยว ไปดูรีวิวต่างประเทศมาโคตรเท่ มันจะเป็นทรงเดียวๆกับพวก Adidas Yeezy แต่ว่ามันจะไม่เกลือ เพราะว่าคนใส่มันไม่ค่อยมีครับ ใส่สบายมาก ผมก็เลยซื้อมาทั้ง สาม สีเลยทั้งสีสีขาวแบบนี้จะมีขีดขาวแล้วก็ด้านหลังจะเป็นสีเขียวแบบเนี้ยแล้วก็นี่เป็นสีน้ำเงินอ่าผมเหมามาทุกสีเลย แล้วก็จะมีสีดำขีดทองอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวรูปขึ้นมาให้ ซึ่งหาไม่เจอตัวนี้รองเท้ามันเยอะมาก นี่แค่ที่บนนะครับ ยังไม่ได้รวมที่ออฟฟิศอีกประมาณ สามสี่ คู่ที่เป็นของ Adidas นะครับ ส่วนนี้ก็คือม้านะครับ ลูกสาวเอามาซักครับ หางมันไม่แห้งก็เลยเอามาซักตากครับ ลูกสาว อันไหนของหนูลูก อันนี้อ่ะลูกม้าแห้งยังลูก ยังไม่แห้ง รองเท้าแตะอะไรนี่ของ Adidas หมดนี่เป็นของ Feety นะครับ ผมจะใช้อยู่ประมาณ สองสาม ยี่ห้อเนี่ยฮะ และนี่ครับตัวใหม่ที่เราจะไปใส่วิ่ง นั่นก็คือ Adidas โฟร์ ดี Forward นะฮะ ตัวรุ่นใหม่ล่าสุด เดี๋ยวเราจะไปแกะกล่องกันนะครับ ตัวนี้ขอขอบคุณทาง Adidas นะครับ ส่งมาให้ราคา หกพันแปดร้อย บาท ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันสามารถส่งกำลังมากกว่ารุ่น โฟร์ ดี ธรรมดาถึง สาม เท่าก็คือ มันจะเปลี่ยนแรงแนวตั้งเวลาเราย่ำลงไปครับ เป็นแนวนอนและดีดเข้าไปเนี่ยเลย สาม เท่าขึ้นไปนะครับ แล้วก็ใช้วัสดุรีไซเคิลมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของรองเท้านี้เป็นวัสดุรีไซเคิลแบบระดับ super platinum นะฮะนี่คือ Adidas โฟร์ ดี Forward นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะวาร์ปไปแกะกล่องนะครับ อุ๊ย สะดุด และนี่คือ Adidas โฟร์ ดี Forward นะฮะ ขอขอบคุณ Adidas Thailand สนับสนุนกันเป็นอย่างดีตลอดมาและตลอดไป เขาบอกว่าหมุนก่อน Made with recycle materials นะฮะ นั่นหมายถึงว่าเขาใช้วัสดุแบบ recycle นะฮะ recycle ตัวนี้เขาบอกเป็น performance อีกตัวหนึ่ง เขาบอกว่า midsole เป็นแบบ midsole แบบ performance นั่นคือผลิตโดยเทคโนโลยี สาม ดี liquid print เดี๋ยวจะมาดูกัน นี่ โฟร์ ดี Forward นะฮะ เบอร์ ยู เอส คือ สิบ อันนี้คือเบอร์ สี่สิบสี่ ปกติแล้วเนี่ยผมจะใส่ สี่สิบสี่ เศษสองส่วนสาม ไม่ก็เศษหนึ่งส่วนสอง เอ้ย เศษหนึ่งส่วนสาม อืม ประมาณนั้นนะฮะ แต่อันนี้ไม่ปกติ เพราะเขาบอกว่าใครใส่ Adidas เบอร์ปกติต้องลดมาครึ่งไซส์ เพราะว่าวัสดุเขามันสามารถที่จะยืดได้นะครับ ยืดหยุ่นได้ สี่คู่หนึ่งเป็น Adidas โฟร์ ดี Forward Pulse นะฮะ Pulse นี่ก็เป็นเบอร์ปกติ นี่คือเห็นไหมเป็นเบอร์ปกติเลยคือ สี่สิบสี่ เศษสองส่วนสาม นี่คือแบบปกติ เรามาเปิดกันพร้อมกันครับคุณผู้ชม ปึ๊บหันมาครับ เปิดครับ นี่ โอ้โห สวยงามนี่เห็นไหม คุณดูตรง Adidas เนี่ย มันเป็นเหมือนสีปีกแมงทับครับ มันเหลื่อมเมาเมาจากสีเขียวอย่างนี้นะฮะ สีเขียวเป็นสีฟ้าแล้วก็เป็นสีม่วงแบบนี้ สวยงาม ตัวนี้เป็นสีคาร์บอนนะครับ แกะออกมา ผมก็ทำท่ายับเยิดนะฮะ ผมใส่มาแล้วนะฮะ นี่ ผมชอบตรงนี้มากเลยท้ายเนี่ยทำยาวๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นสีแบบเขียว เขียวแบบนี้เลย เขียวแบบเสื้อเลยก็คือวิ่งตอนกลางคืนไม่โดนรถชนตายแน่นอนนะครับ แต่จริงๆเราไม่ไม่วิ่งตอนกลางคืนอยู่แล้วครับ ตอนกลางคืนเราวิ่งไล่สาวอย่างเดียวฮะ เออ เราไปเที่ยวฮะ ตรงนี้ก็เป็น Adidas ตรงนี้นะครับ เป็นสีเดียวกันเลย เขาก็จะเล่นสีสองรูเชือกตรงนี้ก็จะเป็นสีเขียวอ่อนนะฮะ ตรงนี้เป็นสีเขียว วัสดุตรงนี้ผมไม่ทราบนะ เขาไม่ได้บอกมานะครับว่าเป็นอะไร แต่เขาทำวัสดุแบบเหลี่ยมๆเล็กๆ ตรงนี้ไว้เยอะมากๆครับ เห็นไหมเนี่ย ผมว่าไปใส่เหยียบมา เนี่ย เห็นไหม มันพับมันอะไรพวกนี้ได้นะครับ feeling ไม่เหมือน feeling ที่ใส่รองเท้าวิ่งมาทุกอันเลย จริง ๆ แล้วในใจผมผมไม่ได้ซื้อรองเท้ามาเพื่อวิ่งอย่างเดียวครับ ผมซื้อมาใส่เดินเล่นด้วย ใส่เอาไว้ยืนนานๆ หรือไว้เดินหรือไปต่างประเทศ มันจะต้องมีแฟชั่นเข้ามาเกี่ยวด้วย แต่ถ้าวิ่งจริง ๆ ที่วิ่งเป็น performance จริงๆเนี่ยผมว่าตัวนี้ก็ยังไม่ถึงขั้นแบบเรียกว่า performance นะ เพราะว่าผมไม่ได้วิ่งแบบเยอะไม่ได้วิ่งเร็วไม่ได้วิ่งแบบเน้น performance อะผมเน้นวิ่งธรรมดา วิ่งโชว์สาว วิ่งสาวเหลียว วิ่งเหลียวสาว วิ่งขอเบอร์สาว อะไรประมาณนั้นนะฮะ ซึ่ง Adidas เขาตอบโจทย์ตรงนี้ตบเบอร์ครับ ใส่แล้วหล่อใส่แล้วเท่ ต้องนี่เลย Adidas โฟร์ ดี Forward นะฮะ นี่วัสดุตรงนี้ก็จะเป็นยืดได้นะครับ ตรงนี้ไม่ได้นิ่มนะ มันจะมีแค่วัสดุแค่นี้นะครับ เป็นหนังแบบบางบางๆ แล้วก็มีอันนี้นิดเดียวนะครับ ตรงข้อนิดหน่อยไม่ได้หนา ส่วนตัวเพาเนี่ยจะหนา ผมใส่ตัวเพาแล้วเนี่ย ตัวนี้ก็จะหนา ผมว่าใส่ตัวนี้ไปเดินต่างประเทศพวกเกาหลงเกาหลีนี่สบายเลย เพราะว่าตรงท้ายเนี่ยเห็นไหมมันก็จะค่อนข้างจะเนี่ย support นุ่ม ตรงนี้ไม่มีเห็นไหมมันก็จะเย็นเท้าเวลาเราไปใส่อากาศหนาว แต่ถ้าเราใส่เมืองเรา มันเป็นรองเท้าวิ่งไง มันก็จะระบายได้ดี ตัวนี้ก็ระบายได้ดีนะอ่าแต่วัสดุคนละแบบ ราคา หกพันแปดร้อย บาทเบอร์เก้าครึ่งนี่เป็นสีคาร์บอนเป็นสีคาร์บอนนะครับ โฟร์ ดี Forward Running Men ทีเด็ดอยู่ตรงที่ Upper คือวัสดุแถบด้านบนตรงนี้นะครับ จะผลิตจากวัสดุรีไซเคิลนะฮะถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปเลยที่เขาเขียนไว้ในเว็บ ซึ่งผมเป็นคนเชื่อคนง่าย ผมเชื่อได้เต็ม steam เลย ตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นผ้า Primeknit หรือเปล่านะครับ เหมือนตัวพวก Adidas มันจะไม่ย่อย มันจะไม่ย้วยๆเหมือนพวก Adidas ตัว สามจุดศูนย์ อะไรพวกนี้นะครับ ก็ดีขึ้นมาแล้วก็มีความแข็งจะบอกว่าอะไรมันเหนียวอ่ะเหมือนมันมันเหนียวเหนียวแข็งแข็งนิดๆอ่ะมันจะไม่นุ่มมันไม่นุ่มอ่ะเพราะว่าผ้ามันไม่ได้หนามากครับแต่ถ้าเป็นตัวพวกนี้มันจะไม่ใช่ผ้าเนี่ยตัวนี้มันก็จะเป็นแบบอ่ะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ระบายอากาศดีนะครับอ่าลายเขาถักก็จะเป็นประมาณนี้เลยถักทอประมาณนี้นะครับ ตรงด้านหน้าจะเป็น Adidas ตรงนี้นะครับอ่ะด้านหลังนี่เป็นหนังกลับ โฟร์ ดี Forward นะวางขาย สาม สีมั้ง เท่าที่ไปดูมีสีขาวแล้วก็ขาวส้มนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมชอบ Adidas Ultra Boost หรือ Adidas โฟร์ ดี Forward มากคือส้นมันไม่หนาเกินไป คือผมใส่ตัวเบ้าใส่ตัวอื่นเนี่ยส้นมันหนาเกินไป เชื่อไหมว่าใส่มาทุกตัวเนี่ยกลับไปใส่ Adidas อ่า Pure Boost ทุกครั้งเลยครับ คือผมเป็นคนที่เวลาเดินทางต้องเอารองเท้าไปคู่เดียวไงไม่อยากเอาไปหลายคู่ ซึ่งคู่นั้นจะต้องเอาไปวิ่งบนลู่ได้เอาไปวิ่งในเมืองได้นะครับ สิ่งที่ผมชอบมากๆคือผมเป็นคนตัวสูงครับหนึ่งร้อยแปดสิบสี่เซนซึ่งถ้าจะใส่รองเท้าสูงกว่านี้ผู้หญิงก็จะมองว่าเฮ้ยมันทำไมสูงจังเลยอะไรเงี้ยเราก็หารองเท้าที่ส้นมันไม่สูงมากเนี่ย Adidas มันตอบโจทย์ผมตรงนี้คือส้นมันไม่สูงมากครับเนี่ยเวลาแล้วเวลาเราเหยียบลงไปอ่ะมันก็มันก็ยุบลงไปนิดนึงมันทำให้ส่วนสูงเราอ่ะหล่อเท่เหล่ท่อ smart สเมิร์ทไปทีเดียวสาวชอบสาวกรี๊ด
เขาก็เรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้งผัวข้าผัวขา
อีกอย่างหนึ่งครับหน้าเท้าผมเป็นคนหน้าเท้ากว้างผมใส่ไนกี้ทุกทีอ่ะผมเป็นคนชอบแบรนด์ไนกี้ครับใส่ไม่ไม่ใช่ผมชอบ Adidas ด้วยผมก็ชอบทุกแบรนด์นั่นแหละเออพูดไว้เดี๋ยวสปอนเซอร์เข้าขอบคุณครับคือชอบทุกแบรนด์แต่ว่าใส่ไนกี้มันเท้ามันเจ็บมันแคบผมก็เลยซื้อรองเท้ามากี่คู่ก็กลับไปใส่ Pure Boost เป็นคนที่ไม่ได้วิ่งจริงจังไม่ได้วิ่งไม่วิ่งแข่งกับใครไม่ต้องวิ่งจับเวลาผมว่ามันเหมาะกับไลฟ์สไตล์มากๆซึ่งเขาบอกว่าตัวนี้นะครับตัว midsole เขาเนี่ย mid ด้ามอืม midsole mid ไมเขาบอกว่า midsole ตัวนี้เป็น performance เลยทีเดียวก็คือมันพัฒนามาหลาย gen gen แรกๆเนี่ยอาจจะแรงดีดแรงส่งตัวไม่ไม่ดีเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายและสิ่งที่ Adidas ได้ทำขึ้นมาครับไม่ว่าจะเป็นการรักโลกรักโลกหรือนี่เลย ทรี ดี Liquid Print ตรงนี้ที่เขาทำมาเนี่ยปริ้นออกมาเนี่ยเป็นนวัตกรรมที่เขาคนเดียวที่คิดขึ้นมาแล้วทำนะตอนนี้ไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าเอาไปใส่กับรองเท้าพวก performance อะไรต่างๆนานาเนี่ยปรับจูนให้มันโหดมากๆเนี่ยผมว่ามันจะโหดมากๆตัวนี้เนี่ยเป็น generation ที่น่าจะที่สามป่ะเออ T forward ที่ที่พัฒนามาแล้วเขาบอกว่ามันสามารถที่จะเปลี่ยนแรงกดจาก เวลาเราลงเท้าปึ๊กอย่างนี้ใช่ไหมเราจะบิดไปต่อมันจะเปลี่ยนจากแรงแนวตั้งอย่างเงี้ยครับตั้งอย่างนี้ใช่ไหมมันจะเป็นแนวนอนแบบนี้แล้วมันก็จะดีดลงนี้ปุ๊บใช่ไหมปุ๊บมันก็จะดีดขึ้นไปเลยปุ๊บ เขาบอกว่ามันจะช่วยให้เราก้าวไปข้างหน้าได้ถึงสามเท่าแต่จากการที่ไปใส่วิ่งวิ่งมาเนี่ยมันเป็น feeling ที่โคตรแปลกอ่ะมันมันแปลกจริงๆครับคือเท้าเราจะไม่มันจะไม่บิดอ่ะมันจะไม่รู้สึกบิดหรือรู้สึกอะไรเลยนะครับแล้วก็เออมันเท่ครับลองดูครับผมว่า feeling มันไม่เหมือนใครไอ้ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเขาบอกว่าโหเนี่ยมันมีแบบเส้นเส้นยึกยือยึกยือยักหย่อยยักหย่อยเนี่ยเยอะแยะมากมายในนี้นะครับเหมือนรังแมงมุมเลยนะฮะนี่เห็นไหมเรามองทะลุลงไปเนี่ยผมยังเห็นตัวผมในกล้องเลยครับคุณผู้ชมหล่อมากเลยครับผมนี่เห็นไหมยังเห็นอยู่เลยว่าผมมองผ่านรูกล้องคุณลองมาผ่านผ่านรูกล้องมาหาผมสิ เห็นไหม มันก็จะทะลุมาได้นะครับสิ่งหนึ่งที่ผมชอบรองเท้า Adidas เลยคือการความมีอิสระและระบายความร้อนได้ค่อนข้างดีผมชอบแล้วหน้าเท้ามันกว้างผมเป็นคนหน้าเท้ากว้างจะเหมาะคนเอเชียมากนะครับชอบมากเลยอะดมสักทีนี้ฮะ อ่ะดูตัวเพา นี่ตัวเพาตัวเพาเนี่ยจากที่ดูส้นเห็นไหมส้นเขาจะยกอย่างนี้เลยครับนี่เห็นไหมส้นมันจะยกแบบนี้เลยเป็นวัสดุ อี วี เอ บวกกับตัวเนี่ยแหละ ทรี ดี Liquid Print ผมว่ามันสูงกว่าด้วยนะนิดนึงนะครับคุณผู้ชมมันเขาบอกว่าสามารถวิ่งได้ส้นส้นเท้าได้นะครับเขาเลยทำแบบนี้ขึ้นมาเห็นไหมเอาไว้เอาไว้ส้นเท้าลงนะครับจะได้เกิดแรงซับแล้วก็เด้งเข้าไปข้างหน้าตัวนี้เนี่ยจะส้นอ่อนเลยนะตัวนี้เนี่ยแข็งครับกดไม่ไปนะครับเพราะมันเป็นส้นแข็งนะตัวนี้ส้นแข็งเลยนี่อันนี้คือวัสดุที่เขาผสมกันนะคุณผู้ชม โฟร์ ดี Forward นะด้านข้างดูด้านข้างสิเห็นไหมนี่ด้านข้างเทียบกัน หกพัน นะไอตัวเพาเนี่ย หกพัน นะครับแต่ตัวนี้ผมไม่ค่อยได้ใส่วิ่งนะจะใส่ผมก็ใส่เดินเที่ยวอะไรมากกว่านะครับแต่โอ้โหเรามีตัวท็อปในมือทั้งตัวนะฮะเราใส่เดินเที่ยวไม่ค่อยเดินเท่าไหร่เดินไปขอเบอร์สาวเดินเยอะมากนะครับหล่อจริงๆนะครับคือเป็นรองเท้า all in one มากๆอ่ะไม่ได้เน้นแบบวิ่งจ๋าอย่างเดียวอ่ะผมว่าใส่หล่อใส่แฟชั่นได้ผมถือว่าเป็นรองเท้าแฟชั่นที่เป็น performance แล้วกันเออมันต้องเป็นอย่างนี้ถ้าเป็นรองเท้าที่วิ่งที่เป็น performance นี่คงไม่ใช่แต่ถ้าเป็นรองเท้าแฟชั่นคือ all around around the world อ่ะใส่ทั้งหมดทำทุกอย่างรวมกันได้ในตัวของมันตัวเดียวเนี่ยผมว่ามันเป็นรองเท้าแฟชั่นที่เป็น performance <laughs> คือวิ่งได้เออนั่นแหละประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Adidas โฟร์ ดี Forward แกะกล่องกันให้ดูกันเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมรองเท้าขอเบอร์สาวนะฮะหล่อเต็มสิบห้าเต็มสิบนะครับให้ไปแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ จะปิดรายการยังไงดีวะ ปิดเลยดีกว่าไป ไปนอนไป